วันนี้นะคะปิ่นก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมแหล่งเกิดมรกตที่ดีที่สุดในโลกและมีราคาแพงมากๆอีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือบริเวณเทือกเขาฮินดูกุชที่อยู่ในประเทศอัฟกานิสถานนั่นเองค่ะ เป็นแหล่งเกิดมรกตแพนเซียที่เรียกได้ว่าเป็นมรกตที่ดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะเราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่า สีที่เกิดในมรกตนะคะ เกิดจากแร่ธาตุ2ชนิดค่ะ นั่นก็คือแร่ธาตุเบริลเลียมแล้วก็โครเมียมค่ะ ซึ่ง2ธาตุนี้นะคะก็จะเกิดในพื้นที่ที่แตกต่างกันสุดขั้วค่ะ นั่นก็คือเกิดในพื้นที่แผ่นดินใต้ทะเลลึก แล้วก็แผ่นดินพื้นที่สูงสุดค่ะ แล้วก็มีเพียงไม่กี่แห่งนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือบริเวณเทือกเขาฮินดูกุชค่ะ ที่เกิดจากการยกตัวของแผ่นดินใต้ทะเลลึก และมาปะทะกับเทือกเขาสูงสุดถึง 4,000 เมตร เหนือระดับใต้ทะเลค่ะ จึงทำให้มีธาตุโครเมียมสูงมากๆ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่ามรกตที่พบในบริเวณแถบนี้นะคะ จะมีสีเขียวที่สวยมากๆ แล้วก็ล้ำลึกมากๆค่ะ จึงเรียกได้ว่าเป็นมรกตที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ นั่นก็คือมรกตแพนเซีย